เฮ้ยพูดมากจังวะ
เฮียขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาเว้ยด่าผมไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงนะเฮ้ยผู้หญิงนะเฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงจับกับกูอีกตัวปะล่ะ ไอ้เหี้ยมึงเนี่ยผู้ชายมึงเอากับกูปะล่ะ แต่ละมันไอ้เหี้ย เฮ้ยนายขับรถอะไรอ่ะ โทรคุยอะไรโทรคุยอะไรโง่
พังเลย เรื่องอะไรครับ อันนี้รถใครรถผม
เฮ้ยชนผมอ่ะเนี้ยขอกล่องซ่อมนะครับ ขอกล่องซ่อมนะครับ
เรา
เราไปทำงานหาเงินกันก่อนก็ได้นะ
นะ ขอกล่องซ่อมไม่ชนผมไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาไปซ่อมให้ไปใครวะเดี๋ยวเอารถไปซ่อมให้ใช่ปะ
ไหนก็ต้องไปซื้อให้ผมเปล่า
ไปเลยนะ
เขามีแต่ตังค์เอาปะล่ะ
มาตังก็ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันง่ายๆอยู่แล้ววัยรุ่น ไอ้เคียไม่ได้ตังค์ฟรีวะ
ซ่อมให้ลงไปลงไป
ไอ้เซิร์ฟหมุน
อุ้ยออกค้าง ฮะ
อย่าเพิ่งหมุนดิเซิร์ฟยังได้ตังค์เลย อ๋อเย็นชนกูนะกูเรียกค่าเสียหาย
อะไรนะ
ครับสวัสดีค่ะ
ไม่ซ่อมแล้วไม่ติดอ่ะฮัลโหล
นาย
ซ่อมให้แล้วเมื่อกี้ซื้อของ
เฮ้ยโหลพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเค
เอาไอ้ชุบเพิ่งไปเติมเลือดมา
มันให้ตังค์แป๊บนึง
ไอ้นี่ก็ไม่ล็อกรถอีกคนนึง
ขอโทษเดี๋ยวให้เงินก็ได้มา
ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมกูบอกว่า
โอ้ย เจอแต่คนไม่ซ่อมไม่ล็อกรถไอ้เหี้ย
ขอไกลแทนได้ปะล่ะ
เฮ้ย
โง่จัง
ไอ้เหี้ยแม่งหม้อหญิงว่ะ
รถไอ้เหี้ยรถขาวจะพังแล้วผมหลอกมันต้องมัน
เออไม่เห็นเหี้ยอะไรคุยตาบอดไง คุยโง่
เนี่ย
เข้ามาเข้ามา
1400อยากได้ใจอ่ะ
โอ้ยโทษครับโทษครับไอ้เหี้ยไม่เห็นขอโทษครับพี่ผมขับเลนขวาเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูก็ตาย
อุ้ยล้มเอ้ามันล้มมันตาย
ไอ้เหี้ยแม่งตายไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเบิกเงินให้แป๊บ
ไม่เอาเงินแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมเรียกบอกให้
กูไปละ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ไอ้น้องพี่ไปละเอ็งเก็บเงินไว้รักษาตัวมึงเถอะ
ตังค์ซื้อกล่องซ่อม
เอา
ผมจ่ายค่าหมอครับจ่ายค่าหมอครับ
เอาตายเหรอตายเหรอ
ไม่มีตังค์ซื้อกล่องซ่อมเอา
จ่ายค่าหมอให้
เอาตายเหรอเนี่ย ดูตรงไอ้เหี้ยนี่แกล้งตายไอ้เหี้ยนี่แกล้งตายชัวร์ไอ้เหี้ยเนี่ย
ผมโดนเรียนขับรถไปชน
เหี้ยขอโทษครับขอโทษครับ
ไปเลยพี่
เอาเว้ยด่าผมไหมอ่ะ
พาไป
ด่าผมไหมมึงจะเอากับกูไหมล่ะมึงอ่ะเอ้ยอีผู้หญิงเนี่ยปากดีไอ้สัตว์ปากดีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายทั้งผัวทั้งเมียตายทั้งผัวทั้งเมีย
เฮ้ย เฮ้ยชนรถอ่ะเฮ้ย
ด่าไหมอ่ะด่าไหมอ่ะเมียมึงด่ากูอ่ะ มึงสั่งสอนเมียมึงดีดิไอ้เหี้ย
โอ้
มีอะไรอ่ะ
รถมาได้ไงครับเนี่ยผมขับ
คุยคุยคุยมาดิ อย่าด่าแม่งเลยไอ้สัตว์มาดิมาดิ
ดึงมาไหมเนี่ยผมขับอยู่โอ้ยกำลังมันเลย
ไม่ไหวกับกูทักเดี่ยวอะ
ไอ้เหี้ยมันพี่มันดึงรถมาแล้วผมติดอยู่บนรถมัน
ไอ้เหี้ย
มันดึงรถมาให้กูขับต่อ
ไอ้เหี้ยผู้หญิงไอ้เหี้ยผู้หญิงด่ากูไอ้เหี้ยกูด่ากลับเลย
กูเลยมึงก็เอาไปดิสัตว์มาบ้ากูเหี้ยป่ะต่อยกูมาลายเหี้ยแล้วต่อยกูมาลายคุยไอ้เหี้ยกากไอ้ได้หีเอาต่อยกับกูไหมอ่ะมึงต่อยกับกูไหมล่ะไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยตัวก็ดำไม่น่าหีไอ้คุยโดนกูบูลลี่นะครับมึงไอ้อ้วนก็ดำหน้าหีก็หลีนะหัวมึงคุยตัวก็ดำพ่อมึงครับกูใส่หมวกมึงมีหมวกกูป่ะไอ้เหี้ยกากมีหมวกเหมือนกูไหมมีหมวกเหมือนกูไหม มึงมีหมวกเหมือนกูไหมมีหมวกเหมือนกูไหม
เออมันโซนเมื่อกี้เลย
แล้วเขาก็ด่าหนูอ่ะ
มึงด่ากูก่อนอีเวนอย่าแหลมแหลอย่าแหลมแหลเฮียโคตรแหลมแหลเลย
เออกู
เฮีย
นะมึงดูผิวกู
ด่ากูก่อนเนี่ยบอกว่ากูเสียงดัง
ไก่ตามคอกูไม่อ้วนเหมือนมึงนะครับไอ้น้อง
ไอ้เฮียด่าเอ้ยมันด่าผมก่อนครับแอดด่าผมก่อนครับอีเนี่ยแหลมแหล
ลงมาคุย
กูไม่คุยกับมึงเลยกูไปแล้ว
เป็นอยู่คามตุ๊ด
ไอ้เฮียมันว่ะ
เฮียมันด่าผมพี่กลับไปเอาดิ
ได้เลย
ดิที่เห็นว่าเห็นผู้หญิง
เนี่ยพี่วนอยู่นะเอ้ยผู้หญิงมันด่าพี่ก่อนเลยเฮีย
ใช่พี่ไหนพี่ไหน
พี่มาแล้วแอบตรงนี้
ขอหน่อยแม่มึงอีดอกกูไม่ให้มีอะไร
บอกว่าแบบ
โอ้ดึงกูอีกแล้ว
ใครโวยวายอะไร
โอ้ดึงกูอีกแล้วไปส่งกูได้ปะไปส่งกูหน้าผับเลยปะ
ดัง หนูไม่ได้ใช้คำหยาบนะช่วยแต่ว่าเขามาด่า
หรอไม่ใช่คำหยาบจริงหรอหรอจริงเหรอเธอพูดอะหัดแบบเรื่องจริงมั้งเลยบางทีอะ
นี่คนนี้คนนี้คนนี้นู่นไปแล้ว
เอาอะไรจะคนไหนกันจะคนไหนก็คนนี้แหละ
ครับจะไหนครับจะไหนครับ
ลงมาเคลียร์ดิคุณลงมาเคลียร์ดิ
โอ้ยคุยเข้ามาดีกว่าไหมสัตว์เก้าคิงเนี่ยมึงเข้ามาไอ้ตุ๊ด
ไอ้เคลียร์อะไรครับ
นายหีคุยฟอร์มด่าในตุ๊ด
เธอเขาไม่ยอม
คุณก็ถามเมียคุณสิคุณถามเมียคุณสิเมียคุณพูดอะไรไป
ฮะแล้วเราจะไปรู้ปะเขาไม่ได้ด่าแก
คุณยังไม่รู้ตัวเองเลยคุณจะมาถามผมทำไม
ด่าว่าอะไร พูดดิ
เอาคุณเอา
พูดสิ
คุณแกล้งหล่อนอะไรอ่ะ
คุณสตาร์มีแฟนไหมครับ
คุณแกล้งหล่อนอะไร
อะไร แต่ขนาดตัวเองจำไม่ได้เลย
โอ้แล้วตัวเองบอกให้คนอื่นเขาเงียบปากอะเสียงดังอะเพื่ออะไรอะ
ดีจัดอะพี่เหี่ยวอย่าครับอย่าด่า
ก็เขาบอกว่าให้ผมเงียบปากครับก็ปากผมว่าผมจะพูดอะพูดเป็นไรอะ
โอ้อะไรอ่ะเฮ้ยด่าเมียกูไหมอ่ะ
หนูไม่ด่าอะไรเขาอะเนี่ย คุณทำคนไม่ถูกหรอคน
โอ้เป็นผู้หญิงหรือเปล่าอย่าแลบแหละดินายโหล ใจเลยดิ
ครับผมมองไม่เห็นนะกลางเต็มกลางหัวเลย
แต่ว่าหนูก็มีคนนี้คนชื่อกุชชี่กับคนในแก๊งหนูเป็นพยานอะว่าหนูไม่ได้ไปด่าเขาก่อนหนูแค่ถามว่าแบบใคร
ผมเป็นพยานให้ครับผมเป็นพยานให้ครับผมเป็นพยานให้รถเนี่ยรถเขียวเหลืองเนี่ย
โถยังบอกให้กูหุบปากกูเลย
ฮะใช่หรอใช่
เออ
ใครเป็นพยานอะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ครับเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นพยานให้ครับ
แต่ว่า
คนใช้เยอะดิเราคุณพี่เหรอ
อ๋อ
ใครเป็นพยานเหรอใครเป็นพยานคลิปกูไงคลิปกูไงเป็นพยาน
เรายังได้ยินเลย
ก็คลิปที่กูถ่ายไงเป็นพยานมึงจะดูปะล่ะ
ไหนคลิป ส่งไปดิ
เดี๋ยวส่งให้แอดรอแป๊บ กูมีอยู่แล้วกูมีอยู่แล้วเนาะไม่ต้องกลัว
ปากบาลาดฟรีไฟผม
ไม่ต้องกลัวไอ้ความนับแหลกของมึงอะมันจะดูเปิดออกเว้ยน้องแค่ละ
มึงเหมือนกันแหละ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นเหี้ยอะไรทำไมกูต้องกลัวมึงไงไอ้เหี้ยมึงเป็นใครฮะ
โรตีป่ะครับโรตีป่ะครับ
โรตีหรือเปล่าครับ เป็นใครเหรอทำไมกูต้องกลัวมึงอะ
กลัวแกเหรอ
มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่อง
ฮะฮะ
เดี๋ยว
ครับครับผม
เดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอฟังหน่อยมันเป็นยังไง
ได้ครับ
ขึ้นรถไงครับเนี่ย
เดี๋ยวรบกวน
ในมหาชนนี่มี
เขาบอกผมอะครับเขาบอกผมว่าให้ผมหุบปากครับตอนนี้ผมก็คุยเจรจาเรื่องรถยนต์ที่ผมเพิ่งชนมาครับ อยู่ดีครับอยู่ดีคือเขาคุยกับผัวเขาอยู่แล้วเขาบอกเฮ้ยใครพูดเสียงดังวะหุบปากนี้เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมพูดจริงใช่ปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยพูดก็ต้องยอมรับตัวเองดิวะโหเอ้ย
ก็บอกว่า
พูดได้แต่ยอมรับไม่ได้ เป็นคนหรือเปล่าวะกูถามจริงเนี่ยเป็นคนหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงนะเฮ้ยผู้หญิงนะเฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงจับกับกูอีกตัวปะล่ะ ไอ้เหี้ยมึงเนี่ยผู้ชายมึงเอากับกูปะล่ะ เอาปะ ติ่มเหี้ยอะไรอะ